นี่
<laughs>
โอ้โห ไซส์นี้ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้100นะ ทุกคนครับกบเขาเรียกอะไรครับยำไหม
ครับกบ
ยำเนาะ
ยำสูตรโบราณนะครับแบบนี้
ยำสูตรโบราณนะใส่หัวปลีด้วยนะใส่ปลีกล้วยนะครับ
บางที เด็กรุ่นหลังๆหน่อยเนาะเขาบอกเขาเคยให้
อ่า
พวกคุณย่าคุณย่ายกยำให้กินไงมาก่อนแล้วมาเจอปุ๊บก็เออก็คล้ายๆกัน
อ๋อแบบอ๋อ ยำแบบโบราณเนาะ
<laughs> ใช่แบบนั้นเลย
แห้งๆแบบนี้นะ
แต่อาจจะฉีกมานิดนึง อาจจะไม่เป๊ะมันจะเป็นพวกน้ำกะทิสดครับอย่างนั้น
อืม อืมครับผม
ของย่าของปู่ก็เลยอ่ะ แบบนั้นอ่ะ
โอ้ขายดีมากครับทุกคนวันหนึ่ง50ตัวเลยนะไม่ธรรมดาจริงๆครับ
มาตรฐานประมาณนั้นนะประมาณนั้น
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นเมนูที่จะแบบได้รับความนิยมขนาดนี้เลยนะ นี่นะใครชอบแบบนี้หรือชอบทานแบบนี้อยู่เป็นประจำหรือยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนผมนี่ ต้องขอผ่านก่อนนะครับ <laughs> แอดไม่สู้จริงๆนะครับทุกคน ขอเป็นถ่ายให้ทุกคนดูแทนแล้วกันนะนี่ ส่วนใหญ่เขาจะสั่งรสจัดกันเนาะ
จัดเย็นเย็นตกก็ต้องเลย ข้าวได้ด้วยนะพวกนี้สบายเลย้
โอ คือเป็นทั้งกับข้าวก็ได้เป็นทั้งกับแกล้มก็ได้
คือว่าผม ได้
เอาจริงนะผมไม่กล้ากินนะแต่ผมกลืนน้ำลายอยู่ตอนนี้นะทุกคนมันเห็นแล้วแบบ
ใหญ่ อร่อยนะ ผมเป็นคนที่ไม่กินสัตว์น้ำจืดนะพวกปลาช่อนปลาดุกผมไม่กินนะแต่จริงๆเนี่ยผมนินเนี่ย
อ่า
กบยิ่งไม่กินใหญ่เลย
โอ้โห
หลังจากที่มาทำแล้ว
ก็
ผมกินตลอดเลย เอาวันนี้ไม่ยังไม่กิน
<laughs> ต้องชิมนะ
ผมดุเลยนะประมาณนั้นเลยนะ
เออคือถ้าไม่ได้กินนี่คือ
ใช่อย่างนั้นเลย
หงุดหงิดเลยนะนี่
แต่ต้องขายคือวันไหนต้องขาย
เออ
ลูกค้ายังไม่เข้าไม่รู้ว่าผมต้อง
ต้องเปิดเลิกก่อนแล้ว
ผมประเดิมไปแล้ว
เออ นี่ครับทุกคน
กินไม่เคยเป็นน้ำจืด
เห็นแม่เขายำแล้วแบบโอ้โหแบบสุดๆจริงนะทุกคนมันจะแบบแห้งๆคล้ายแบบคล้ายกับพวกผ้ากุ้งอะไรแบบนี้เลยนะ
ครับจะออกเป็น
คล้ายๆแบบแนวนั้นนะ
อีกรสชาติหนึ่งครับในแนวนั้น ชื่นใจ
โอ้ใส่มะพร้าวคั่วอะไรแบบนี้นะ ดูครับทุกคนเป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะ นี่เพิ่งจะได้มาถ่ายนะครับทุกคนเป็น กบนะดูนะ
ครับ
เหมือนกันไหมครับสองฝั่งนี้
ครับเหมือนแต่ต่างขนาดกันเอง
อ๋อต่างขนาดกัน
ครับแค่ต่างขนาดครับ
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับชุดตัวนี้
รุ่นนี้80
อันนี้80แต่ฝั่งนู้น100ตัวนู้นจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
โอ้ นี่ครับตลาดวัดประดู่สาย1ครับทุกคนแวะกันมาได้ครับถ้าอยากลองทานครับ
80 100ครับ
ดูครับนี่ วันอะไรนะ วันเดียวเหรอ
ครับวันเดียว
เอาจริงเหรอโอ้โหผมนี่โชคดีมากนะมาเจอโอ้โหแล้ววันปกติขายไหนอะครับ
เพราะว่า ที่นู่นก็2 วันอย่างเงี้ยที่นู่นก็วันหนึ่งวัดฉิม
ที่ไหนครับ อ๋อก็คือวัดอ๋อวัดฉิมตรงนั้นอ๋อสลับไปสลับมานะแต่ถ้าวัดประดู่ตรงนี้ก็คือวันพุธ
แล้วก็89
อ๋อตลาด89นะ
89ก็น่าก็
ครับโอเคครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันทุกคนเดี๋ยวแวะมากันได้นะครับนี่
work อยู่นะ work อยู่นะ